สวัสดีพบกับ My-Fome Farm เนาะอันนี้เป็นต้นพลับช็อกโกแลต เสียบยอดเนาะเริ่มเป็นดอกแล้วเขาปลูกในกระถางเนาะปีนี้หาก็เริ่มคิดว่าคือสิหล่นเนาะหมากพลับช็อกโกแลตมันก็จะเป็นทางในสุกสีดำเนาะแม่เสริมกับบุคันเคยกินเทื่อเนาะเอาไว้มาลุ้นกันเนาะว่าเพิ่นจะติดหมากบ่เพอเป็นดอกหลายหลายปีนี้ แต่ว่าปีกายนี่มีต้นหนึ่งเป็นหมากเป็นดอกเนาะแต่ว่าหล่นก่อนต้นพลับช็อกโกแลตนี่เนาะใบเพิ่นค่อนข้างจะเหลื่อมแล้วก็มันเนาะ ลำต้นเพิ่นเป็นสีดำเนาะตัวถาดมันเป็นแก่และฮากก็เป็นสีดำคือกันเนาะต้นนี้เนาะแม่เสริมซื้อมาได้ไทยเนาะเป็นพันธุ์เสียบยอดเนาะเป็นเสียบยอดมาเป็นต้นน้อยๆเนาะเลี้ยงมาประมาณเกือบปีแล้วเนาะก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาหลายแล้วแล้วก็เริ่มเห็นดอกเนาะอันนี้เขาปลูกในกระถางสิบห้านิ้วเนาะ ก็เริ่มต้นค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมาแล้วถ้าเป็นต้นกล้าแกนเนาะเห็นมีลูกค้าผู้หนึ่งเพิ่นเคยปลูกเนาะเพิ่นมาประมาณสี่ปีแล้วยังบ่เห็นเป็นดอกปานนี้เนาะอันนี้เขาก็มารอรุ่นเบิ่งเนาะว่าหมากเพิ่นจะติดบ่เนาะปีนี้ถ้าเพิ่นติดหมากเนาะแม่เสริมก็จะเกี่ยมขยายพันธุ์เนาะสำหรับอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นที่ว่าใหญ่ก่อนเนาะเคยเป็นดอกแล้วแต่ว่าหล่นละปีนี้เฮาหากเอาลงดินเนาะหากเอาลงดินบ่ได้ฮอดเดือนเบิ่งข้อมูลเนาะเขาจะว่ามันจะการกิ่งยากนี่ก็ลองการเบิ่งบ่ฮู้ว่าจะได้บ่เนาะถ้าบ่ได้ก็สิแม่นเสียบยอดอย่างเดียวแม่เสริมจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอให้ได้เด้อ